ตอนที่ 1070 ตระกูลวังทั้งหมดถูกพัดพาไปราวกับพายุในทันที เต็มไปด้วยความกลัวและเสียงร่ำไห้ ราคาหุ้นร่วงลงสู่ระดับติดลบและเมืองจงหยวนก็ฮือฮาในชั่วข้ามคืน จริงสิถ้าคุณซื้อหุ้นดั้งเดิมของเมืองจงหยวนตอนนี้ไม่เพียงแต่คุณจะทำเงินได้โดยไม่ต้องใช้เงิน บนอินเทอร์เน็ตชายหนุ่มจากเมืองจงหยวนดูข่าวบนโทรศัพท์มือถือดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ราคาหุ้นติดลบมันเป็นความจริงหลังจากค้นหาข้อมูลอย่างรวดเร็วชายหนุ่มก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่าข่าวนั้นเป็นความจริง ฉันเป็นผู้บริหารของกุงสจิวเวอรี่กรุ๊ปปัจจุบันฉันถือหุ้นตระกูลกองอยู่ 100,000 หุ้นถ้ามีคนซื้อตอนนี้ฉันจะไม่เพียงแจกหุ้นฟรีเท่านั้นแต่ยังจ่ายให้อีกฝ่าย 300,000 หยวนเป็นรางวัลด้วย อัญญประกาศคู่หลังจากที่ราคาหุ้นลดลงถึงจุดเยือกแข็งในชั่วข้ามคืน ตลาดเซ็นทรัลเพลนก็กลายเป็นที่ฮือฮาในอีกไม่กี่วินาทีต่อมาผู้คนจำนวนมากที่ถือหุ้นของกองก็เริ่มขายมันอย่างบ้าคลั่งทางอินเทอร์เน็ต เปลี่ยนเป็นเงินจริงปฏิบัติการลึกลับนี้ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนในเมืองจงหยวนที่เห็นข่าวต้องตกใจชั่วข้ามคืน เหตุการณ์หุ้นของตระกูลกงก็กลายเป็นพาดหัวข่าวยอดนิยมโดยตรง ทันใดนั้นเครือข่ายก็สั่นสะเทือนอย่างสมบูรณ์ฉันกำลังเห็นประวัติศาสตร์หรือไม่ ซื้อหุ้นและคืนเงินกุงสจิวเวอรี่กรุ๊ปทำอะไร คุณไม่ได้ดูวิดีโอเหรอหญิงชรากองและกองตีอานลองกองกีอังเกียนและเชิญยูนเฟคลั่งไคล้ในการลงนามพิธีวิดีโอมรณะแพร่ระบาดฉันไม่เคยเห็นคนงี่เง่าแบบนี้มาก่อน ผู้คนนับไม่ถ้วนพูดถึงเรื่องนี้บนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ผู้ที่ไม่รู้ความจริงต่างก็ตกใจและสงสัยและบรรดาผู้ที่รู้ความจริงก็เผยแพร่วิดีโอของกองอี้อิงเก้อย่างเมามันถูกทำให้อับอายถูกขับไล่และทุบตีในพิธีลงนามเมื่อเธอหยุดพิธีลงนาม ตระกูลกองได้รับความนิยมบนอินเทอร์เน็ตในชั่วข้ามคืน แม้แต่คนดังทางอินเทอร์เน็ตไม่กี่คนก็เริ่มใช้ประโยชน์จากกระแสความนิยมนี้ทันทีหญิงชรากองและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของตระกูลกองได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนงี่เง่าโดยคนนับไม่ถ้วนในชั่วข้ามคืน ถูกกลุ่มชาวต่างชาติโกงครั้งละ 30,000 ล้านทำไมสมาชิกตระกูลกงไม่ตายนี่เป็นทรัพย์สินของเราและพวกเขาทำให้ผู้ถือหุ้นหลายรายขาดทุนอย่างหนักในคราวเดียวเพราะความโง่เขลาของพวกเขาเอง บุคคลสำคัญของตระกูลกองจะต้องถูกจำคุกหลังจากเห็นข่าวแพทย์ด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโดยตรงได้เขียนบทความเกี่ยวกับตระกูลกองบนอินเทอร์เน็ตโพสต์ที่อาจร่วมมือกับศัตรูและทรยศต่อประเทศ หลังจากโพสต์นี้ออกไปก็กลายเป็นไวรัลอีกครั้งทันใดนั้นบนอินเทอร์เน็ตเสียงนับไม่ถ้วนเรียกร้องให้มีการสอบสวนตระกูลกงอย่างเข้มงวด มันจบลงแล้วมันจบแล้วจริงๆดูสิอินเทอร์เน็ตบอกว่าตระกูลกองของเราจะถูกสอบสวนอย่างเข้มงวดเราอาจติดคุกหากเราตรวจสอบจริงๆจะมีพวกเรากี่คนที่สะอาด ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลกองเมื่อ เห็นโพสต์บนอินเทอร์เน็ตมีเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวในสำนักงานใหญ่ของพระราชวัง กงเทียนหลงได้ดูโพสต์นั้นด้วยและเห็นว่าโพสต์นั้นกำลังอยู่ในการค้นหาที่กำลังมาแรงด้วยเขากลัวมากจนฉี่ราดและทั้งตัวของเขาก็ทรุดฮวบลงบนพื้นโดยตรง บรรดาหุ้นส่วนที่ถือครองหุ้นดั้งเดิมของตระกูลกองและญาติของตระกูลกองต่างหวาดกลัวและโกรธแค้นมากยิ่งขึ้นในขณะนี้ โลกภายนอกนั้นล่อแหลมและในเวลานี้ที่ชั้นบนสุดของโรงแรมเทียนเฉิงในเมืองจงยวน นายน้อยพรุ่งนี้เป็นวันที่3คุณต้องการไปด้วยตัวเองหรือไม่เกมที่คุณตั้งค่าสามารถจบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความโง่เขลาของตระกูลกองนั้นเหนือจินตนาการของเราจริงๆสาวตะวันตกผมสีเหลืองคุกเข่าเบาๆถัด ไปปลดกระดุมเสื้อผ้าของเขา นี่เป็นงานชิ้นแรกของฉันดังนั้นฉันต้องไปที่นั่นด้วยตัวเองแล้วสถานการณ์กับเฟงเก้กรุ๊ปล่ะ เชลโรสจับศีรษะของหญิงสาวลงและยืนอยู่หน้าหน้าต่างฝรั่งเศสบานใหญ่พร้อมกับมองตาเธอ มีสัมผัสแห่งความตื่นเต้นและความดุร้ายอยู่ในนั้น ในเวลาเดียวกันสำนักงานใหญ่ของเฟงเก้กรุ๊ป ตอนที่ 1071 ทุกหุ้นติดลบ 13 หยวนและกงเทียนหลงก็เริ่มขายอย่างสิ้นหวังตามราคานี้สมาชิกหลักและระดับสูงของตระกูลกงทั้งหมดจะล้มละลายเซียวจ้านดูข้อมูลในมือของเขาและส่งให้ เจียงเฟิงอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันดวงตาของเซี่ยวจานก็มีความตื่นเต้นตั๊กแตนตำข้าวที่ไล่ตามจักจั่นและนกขมิ้นอยู่ข้างหลังเขาเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งประเทศตกตะลึงนี้จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะรุ่งสาง ตกใจ ไม่นี่คือจุดเริ่มต้นพรุ่งนี้รุ่งสางตระกูลช่ายจะได้เห็นว่าการสั่นไหวที่แท้จริงคืออะไรหลอกลวง มันขึ้นอยู่กับว่าคู่ต่อสู้เป็นใคร พี่เซียวฉันจะปล่อยให้คุณเริ่มซื้อหุ้นทั้งหมดของตระกูลกองหุ้นทั้งหมดจะถูกถอนออกหากไม่มีอุบัติเหตุตระกูลกองควรประกาศล้มละลายก่อนรุ่งสางเจียงเฟิงส่ายหัวเล็กน้อย นี่คือการฆ่าตัวตายอย่างสมบูรณ์แม้ว่าตระกูลกงจะไม่โลภและดุร้ายแต่พวกเขาก็คงไม่ตกต่ำถึงระดับนี้คนจนต้องมีอะไรร้ายๆ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่การซื้อกิจการเป็นเพียงว่าคนจำนวนมากในตระกูลกองต่างนำเงินมาขอร้องปู่ให้บอกย่าให้หุ้นแก่พวกเรา เมื่อเห็นเจียงเฟิงพูดเซียวจ้านกอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ผู้คนนับไม่ถ้วนตกใจในคืนนั้นและผู้คนนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์ทรมานจากการนอนไม่หลับ อย่างน้อยที่สุดก็ไม่มีใครในตระกูลกองสามารถหลับได้แม้ตามข่าวจากวงในของตระกูลกองครอบครัวกอง ก็เกือบจะวุ่นวายจนถึงขีดสุดในคืนนั้น กงเทียนหลงถูกทุบที่ศีรษะด้วยก้อนอิฐโดยตรงถ้าไม่ใช่เพราะกงเทียนหลงวิ่งเร็วกงเทียนหลงอาจถูกคนโกรธจัดของตระกูลกงทุบตีจนตายในคืนนั้น หญิงชรากองถูกส่งไปที่ห้องฉุกเฉินในคืนนั้นถ้าช้ากว่านั้นเธอคงไม่ได้รับการช่วยเหลือเช้าวันรุ่งขึ้นคุณตื่นหรือยัง ในเซนจูรี่เทียนเฉิงวิลล่าเจียงเฟิงเฝ้าดูประตูของกองอี้อิงเก้ที่เปิดออกและนำอาหารเช้าที่เตรียมไว้ออกมาจากครัวทีละชิ้น จากนั้นเจียงเฟิงมองไปที่ดวงตาที่แดงและบวมของกองอี้อิงเก้รู้สึกเจ็บปวดในใจจากนั้นพูดว่า ทุกอย่างจบลงแล้วคุณจำสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมฉันบอกว่าฉันจะมอบครอบครัวกองที่สมบูรณ์แบบให้กับคุณ คุณถึงเวลาแล้ว หือกองอี้อิงเก้ซึ่งมีดวงตาสลัวเล็กน้อยช่วยไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงใบหน้าของเธอกอดไม่ได้ที่จะสับสนนี่สำหรับคุณเจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้าและส่งสัญญาให้กองอี้อิงเก้ ดวงตาสีเข้มของกองอี้อิงเก้ยิ่งงงงวยมากขึ้นเธอรับสัญญาและดูอย่างระมัดระวังครู่หนึ่ง หลังจากนั้นครู่หนึ่งมือของเธอสั่นอย่างรุนแรงและเธอพูดด้วยเสียงต่ำนี่คือการถ่ายโอนต้นฉบับทั้งหมดส่วนของตระกูลกองสัญญา ใช่เราจะไปหาตระกูลกองหลังอาหารเช้าวันนี้ฉันจะให้คุณดูการแสดงที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วฉันจะคืนตระกูลกองที่ทรงพลังกว่าที่เคยเป็นมาให้คุณเจียงเฟิงมองไปที่กองอิงเอเก้พูดทุกคำบูม เมื่อได้ยินเสียงกองอี้อิงเก้ก็ชะลอความเร็วลงชั่วขณะก่อนที่เธอจะสงบสติอารมณ์ได้ในที่สุด จู่ๆความตกใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนก็ปะทุขึ้นในดวงตาของเธอ เธอผู้เย็นชามาตลอดกำลังสั่นสะท้านกับสัญญานั้น เธอแทบจะไม่เชื่อสายตาของเธอในขณะนี้ บทที่ 1072 สัญญาโอนหุ้นดั้งเดิมของตระกูลกง เป็นไปได้ยังไงใครก็ตามที่เป็นเจ้าของสัญญาโอนหุ้นดั้งเดิมเหล่านี้ถือว่ามีอำนาจควบคุมตระกูลกองทั้งหมดเจียงเฟิงทำได้อย่างไร เธอเสียใจที่ถูกไล่ออกจากตระกูลกองในช่วง2 วันที่ผ่านมาเธอไม่ได้เช็คโทรศัพท์มือถือหรือท่องอินเทอร์เน็ตเธอไม่รู้ข่าวเกี่ยวกับตระกูลกองที่ระเบิดจากโลกภายนอก อะไรนะพี่เขยคุณชนะสัญญาหุ้นดั้งเดิมทั้งหมดของตระกูลกองหรือไม่ เมื่อกองอี้อิงเก้ตกใจกองลิ่งชานก็ขยี้ตาและเดินออกจากห้องหลังจากคำพูดของเจียงเฟิงการแสดงออกทั้งหมดของเธอเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงในทันทีกองอี้อิงเก้ไม่รู้ข่าวจากโลกภายนอกแต่เธอรู้ จบแล้วพี่เขยคุณไม่รู้หรือว่าราคาหุ้นของตระกูลกองลดลงจนมีมูลค่าติดลบแล้ว ถ้าใครเข้ายึดสัญญาทั้งหมดของตระกูลกองก็เท่ากับได้เงินชดเชยกว่า 30,000 ล้านหนี้สิน มันจบลงแล้ว กองลิ่งชานตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ จากนั้นเธอก็ตกอยู่ในความกลัวและความหมองคล้ำอย่างไร้ขอบเขต ในความคิดของเธอพี่เขยของเธออาจถูกตระกูลกองหลอกขวา กงเทียนหลงและคนอื่นๆโกงพี่เขยอย่างแน่นอนเมื่อกองลิ่งชานอ้าปากด้วยความตกใจยุนจงยูก็ออกมาจากห้องนอนด้วยความงุนงง 3,000 ล้าน ถ้าพี่เขยของคุณกับฉันมีหยกแปรรูปทั้งหมดตามคำสั่งนั้นล่ะ เจียงเฟิงมองไปที่ความกลัวอันไร้ขอบเขตของกงหลิงซานและพูดบางอย่างเบาๆกา หลังจากที่เจียงเฟิงพูดจบความกลัวและความตื่นตระหนกของกองลิ่งชานทั้งหมดก็ตกอยู่ในความซบเซาอย่างแปลกประหลาดราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งในทันที ทันใดนั้นเธอก็เบิกตากว้างและมองไปที่พี่เขยของเธอราวกับเห็นผีดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและคลื่นที่ไม่รู้จบคำพูดของเจียงเฟิงยังคงก้องอยู่ในใจของเธอ คุณกำลังพูดถึงอะไร ยุนจงยูมองไปที่ฉากนี้ด้วยความงุนงง พี่เขยสิ่งที่คุณพูดนั้นจริงหรือเท็จถ้าเช่นนั้นเป็นไปได้อย่างไร ร่างกายของกงหลิงชานสั่นสะท้านและชุดนอนหลวมๆของเธอส่วนใหญ่ก็หลุดออกด้วยความตกใจและตื่นเต้นสุดขีดเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเองในตอนนี้1 ชั่วโมงต่อมาเทียนเฉิงโฮเทลในเมืองจงยวน ชัยเออลูโอและผู้บริหารระดับสูงหลายคนของตระกูลรื้อได้ขึ้นรถหรูระดับโลก 2-3 คันโดยตรงและขับตรงไปยังสำนักงานใหญ่ของกุงสจิวเวอรี่กรุ๊ปนักข่าวหลายคนตามมาในทันทีนักข่าวหลายคนมานั่งที่นี่ทั้งคืน แม้แต่นักข่าวต่างประเทศก็ตรงมา เก็บเกี่ยว 555 วันนี้เราจะได้เห็นกับตาตัวเองว่าตระกูลไช่เอ๋อตะวันตกของเราได้เก็บเกี่ยวความมั่งคั่งเหมือนตำราเรียนแบบคลาสสิกในเมืองจงหยวนนักข่าวชาวตะวันตกพูดกับกล้องโดยตรงอย่างตื่นเต้น ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงในเมืองจงหยวนจู่ๆเซียวจ้านก็ปรากฏตัวขึ้นที่ศูนย์ขนถ่ายสินค้าบนรถไฟความเร็วสูง เขามองไปที่รถบรรทุกหนัก3 คันที่บรรทุกสินค้าแล้วและพูดโดยตรงฉันจะขับรถบรรทุกคันนี้เองและอีก2 คันตามหลังมาฉันจะเห็นฉากแบบไหน อัญญประกาศคู่สมาชิกในทีมจานลองก็เข้าไปด้วยรถโดยตรงและสมาชิกในทีมคนนี้เคยขับในทีม มันน่าทึ่งจริงๆเหรอนี่แค่ส่วนหนึ่งความโกลาหลที่แท้จริงจะเกิดขึ้นหลังจากสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นละครที่แท้จริงจะเกินจินตนาการของทุกคน เซียวจ้านส่ายหัวเล็กน้อยเขารู้ดีกว่าใครๆว่านี่เป็นเพียงแผนของเจียงเฟอ งอจุดเปลี่ยนเมื่อคืนที่ผ่านมาเจียงเฟิงได้คุยโทรศัพท์กับเย่ฮงทูคินฉีองมูเอ็กกวนจินชิฮาวและคนอื่นๆเมื่อพายุในวันนี้เริ่มขึ้นมันจะเกินจินตนาการของทุกคนโดยสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกันสำนักงานใหญ่ของกุงชิจิวเวอรี่กรุ๊ป